ช่วง Pro Shop ในสัปดาห์นี้ครับ ผมอยู่ที่บางกอกกอล์ฟคลับนะครับที่โรงเรียน Golfing Ground Performance Center นะครับซึ่งในวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ได้ชมการรีวิวอุปกรณ์ของค่าย prgr หรือ Pro Gear นั่นเองนะครับในเรื่องของหัวไม้หนึ่งหัวไม้สามและหัวไม้ห้าไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นแล้วนะครับผมบอกเลยว่าผลงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วระยะที่ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รู้สึกว่าอาจจะไปลองมาแล้วชอบแล้วอาจจะซื้อมาแล้วด้วยนะครับหัวไม้รู้สึกว่ายังขาดเหล็กอยู่นะครับถึงตีไปไกลก็ตามเหล็กก็ยังตีสั้นอยู่ดี วันนี้ผมมีมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านแทนนี่นะครับเป็นเหล็กนะครับของโปรเกียร์นะครับ รุ่น Super Eight นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับเขาก็บอกอย่างเช่นเคยนะครับ declare ว่าตัวนี้ forgiveness เยอะนะครับตีง่ายนะครับผมว่าส่วนหนึ่งท่านผู้ชมจะเห็นได้จาก sole ตรงนี้เลยนะครับหนาๆ การที่ sole หนาๆเนี่ยแน่นอนตีง่ายแน่นอนไม่ขุดดินแน่นอนนะครับแล้วก็เขาบอกว่าระยะที่ได้เนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับแต่ก็อย่างที่เราเคยคุยกันไว้นะครับเป็นไม้ที่ non conform นะครับไม่สามารถใช้แข่งขันได้แต่สำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการจะเพิ่มระยะนะครับสำหรับ weekend golfer สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ซ้อม ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ท่านเลยนะครับอยากให้ท่านไปลองมากๆเลยวันนี้เรามารีวิวเอาเหล็กเจ็ดมารีวิวกันนะครับซึ่งก้านที่ได้นะครับในวันนี้ก็เช่นเคยครับจะมีทั้ง Flex S Flex เอส อาร์ แล้วก็ Flex R นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้เหล็กเจ็ดมาสามอันเลยนะครับซึ่ง เราจะได้มารีวิวให้ดูเลยครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับส่วนรายละเอียดนะครับของชุดเหล็ก Super Eight ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามี ห้าถึง A wedge นะครับหน้าไม้นะครับเป็น Maraging Steel เอ็ม เอ เอส หนึ่ง ซี แล้วก็ Body ก็คือตัวใบเหล็กเนี่ยก็จะเป็น Maraging Steel เหมือนกันนะครับเป็น เอช เอส หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ Made in Japan นะครับแล้วก็ตัวเหล็กนี้เป็นเหล็ก cast นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นเหล็กที่ผมเชื่อว่านะครับดูจากหน้าตาแล้วก็รู้แล้วว่ามีความแน่นของเหล็กแน่นอนนะครับดูแล้วสามารถจะตีระยะได้เยอะขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ balance เนี่ยผมเชื่อว่าค่อนข้างดีแน่ๆเลยนี่ผมหยิบมาอันแรกเนี่ยนะครับเป็นก้าน S นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองตีกันดูเลยนะครับว่าก้าน S ตัวนี้ให้ระยะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อืมลูกนี้ตีโดนไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ระยะก็ <laughs> ก็ก็ว้าวแล้วนะครับระยะ ลูกนี้ carry ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับนี่ smash ลูกนี้ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับโดนยังไม่เต็ม total distance เหล็กเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ท่านผู้ชม โอ้ my god ทุกทีไกลมากนะครับนี่ผมตีกับสองร้อยแล้วเหรอเนี่ยเหล็กเจ็ด โอ้โหลูกนี้เต็มมากครับท่านผู้ชม smash ลูกนี้ ท่านผู้ชมอาจจะเดี๋ยวจะมี insert ให้ดูพร้อมๆกันเลยนะฮะลูกนี้ออกไปขวาขวานิดนึงนะครับพอลูกนี้ผมค่อนข้างจะเร่งนิดนึง speed ไม่ได้เร็วมากนะ แปดสิบเก้าจุดเก้า นะครับสำหรับการตีเหล็ก club path ลูกนี้ R ไปนิดนึงไม่น่าติดไม้ไม่ทันนะครับ carry ลูกนี้ท่านผู้ชมเห็นพร้อมๆกันแล้วใช่ไหมครับสองร้อยสี่หลานะครับ carry Total สองร้อยเจ็ด หลานะครับ smash หนึ่งจุดสี่ห้า My gosh ไกลขนาดนี้ ท่านผู้ชมนี่อันนี้ speed คือใกล้ๆที่ผมตีจริงๆเลยนะฮะ อันนี้คือผมตีตาม speed ที่ผมเร่งๆนิดๆเลยนะฮะ อยู่ speed ประมาณนี้ ซึ่งระยะเนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยปกติผมตีเหล็กเจ็ดเนี่ย หลังๆเนี่ยร้อยเจ็ดสิบก็เอาแล้ว <laughs> อันนี้มันสองร้อยสี่เนี่ยมันเกินไปมั้ยเกินไปมุ้ย <laughs> เดี๋ยวเขาจะพูดเกินปุยมุ้ยกันไหม อันนี้มันถือว่าไกลมากครับท่านผู้ชม นี่ถ้ามันไม่ถ้ามันแบบมันไม่ติดเรื่อง non conform นี่น่าตีนะ <laughs> ตอนนี้ ได้ระยะสองร้อยนี่สมมติคุณเดินไปในก๊วนนะ สองร้อยเขาก็หยิบหัวไม้กันบ้างเหล็กสี่กันบ้างคุณหยิบเหล็กเจ็ดมาเนี่ย มันแบบมันโก้ <laughs> มันเป็นการบีบได้ทางหนึ่งเลยนะครับ ในก๊วนเห็นแล้วแบบอะไรเหล็กเจ็ดเลยเหรอแล้วปกติ on อ่ะ อันนี้ฮามากอ่ะนะโอ้นี่ถือว่าไกลจริงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ขอลองอีกสักนิดนึงอยากรู้ระยะที่แท้จริงว่าอยากถ้าจะเร่งได้มากกว่านี้ไหมนะครับ โอ้โห โอ้ยท่านผู้ชม ลูกนี้ผมโดนดีมากครับ smash หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ครับ ท่านผู้ชมเห็นระยะใช่ไหมผมขึ้นให้ดูแล้ว สองร้อยสิบสี่ หลา เหล็กเจ็ด carry สองร้อยยี่สิบ อะไรกันนี่ โกหกปะเนี่ย <laughs> คือจะบอกว่าท่านผู้ชมอันเนี้ย อันนี้เราตีแล้วเราดูสดๆเลยนะเราไม่ได้แบบ make เลยนะ เพราะเมื่อกี้ผมมาเริ่มมีตอนแรกหนึ่งร้อยเก้าสิบมาก็นิดๆแล้ว พอเริ่มสองร้อยห้า สองร้อยสี่นี่เริ่มเอ๊ะยังไง อันนี้ลองเร่งดูนิดๆเนี่ยนี่ยังไม่สุดถ้าสุดเนี่ยผมเชื่อว่าไกลกว่านี้แต่ว่าพอสุด speed เยอะก็ตีไม่แม่นไง <laughs> ผมก็ซ้อมยังไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมเห็นระยะไหมฮะ สองร้อยสิบสี่หลาใช้เหล็กเจ็ดอ่ะ อันนี้ผมว่าแบบ เครียดนะคนเห็นเครียดแน่นอนเนี่ย ว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาทำไมคุณตีไกลขนาดนี้นึกว่า work out มา <laughs> ไม่ใช่ตีวงเดิม นะท่านผู้ชมอันนี้ครับอันนี้เห็นแล้วนี่จริงๆจริงๆตอนแรกกะจะลองสัก สามสี่ ทีให้เห็นชัดๆแต่ปรากฏลูกนี้ ไม่ได้ถือว่า perfect หรอกแต่ว่ามันจะกินซ้ายรอซ้ายไปนิดนึงแต่ระยะมันเห็นชัดเลยท่านผู้ชมถึงได้ถ่ายผู้ชมดูว่า สองร้อยสิบสี่ carry นะครับ เด้งไปวิ่งไปอีกถึงสองร้อยยี่สิบเลยทีเดียว ไกลอ่ะเอาเป็นว่าไกลจริงอันนี้ตอนแรกก็นึกว่าไม่เท่าไหร่ทีมงานหยิบมาก็คงไม่ค่อยไกลหรอกบอกไกลมากอันนี้ไกลไกลจริงตั้งแต่ลองมาเลยนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนมันจะมีก้าน เอส อาร์ แล้วก็ก้าน R อีกที่ผมยังไม่ได้ลองเดี๋ยวผมจะลองดูว่า ดูซิสองก้านนั้นน่ะผมจะสามารถใส่ speed ได้อาจจะน้อยกว่านี้หน่อยนึงแต่ดูระยะซิต่างกันไหมครับ อ่ามาดูที่ เอส อาร์ กันบ้างนะครับเนี่ยแกะแกะกันอย่างนี้เลยนะครับสดๆอีกแล้วนะครับก็ตัวนี้ลืมบอกไปเลยว่าเมื่อกี้ตีไปแล้วเนี่ย feeling เป็นยังไงของ Flex S นะ ผมบอกเลยว่าแน่น ไม่ได้รู้สึกหวงเหวงเลยรู้สึกว่าค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับแต่ผมเชื่อว่า feeling ของก้านของการตีที่เราได้จากที่มือเรารับได้เนี่ยมันอยู่ที่ก้านนะแต่เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเมื่อกี้ S ไปแล้วเราลอง เอส อาร์ ดูบ้างซิว่า feeling ที่ใส่ speed จะใส่ได้ขนาดไหนแล้วก็ ระยะที่ได้เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ feeling มือเนาะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูครับ มือโดนไม่เต็มเลย เอาละเอาละลูกนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวขออีกที อืมตรงนี้เร่งไปไม่ดี อืมเต็ม อืม อ่าโอเค ก็ลองไป สามสี่ ลูกนะครับเราก็จะเลือกมาในลูกที่โดนดีๆอยู่สองลูกนะครับ speed ตัวนี้ก้านตัวนี้นะครับอ่อนกว่าแน่ๆนะครับจะมีความ flex จะดิ้นดิ้นนิดนึงนะครับสำหรับผม ซึ่งถ้าถามผมผมว่า Flex S ผมคุม คุมทิศทางง่ายกว่า ตัวนี้พอเร่งมาเข้า plane ดีแล้ว มันดิ้นมันก็จะไปทำให้ออกไปลูกไปทางขวาง่ายนิดนึง speed ลูกนี้ผมตีไปลูกเมื่อกี้นะครับแปดสิบหกนะครับลูกนี้ speed ผมอยู่ที่แปดสิบเก้า แต่ระยะที่ได้เนี่ย spin เยอะขึ้นสังเกตเลย spin จากเมื่อกี้ สามพันห้าร้อย อันนี้ขึ้นเป็น สี่พันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ระยะที่ได้ carry ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่อยู่ดีท่านผู้ชมถือว่าน้อยกว่าอันนั้นนะลูกนั้นที่ไกลที่สุดอะสองร้อยสิบสี่ แต่เนี้ยพอผมเร่งมากมันจะคุมยากผมต้องลด speed ลงมานิดนึงนะแต่ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะก้านแล้วก็ balance ของตัวเนี้ย มันทำให้จังหวะเราเข้าเรารู้สึกว่าตีเบาแต่ speed มันดันเยอะกว่าเดิมนะท่านผู้ชมแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ spin มันก็จะเยอะขึ้นตามนะครับ ซึ่งลูกนี้ถามว่า เอส อาร์ ถามผมนะ ผมต้องคุมจังหวะต้องเปลี่ยนวงสวิงในจังหวะให้มันเข้ากับไม้นิดนึงเพราะมันอ่อนไปนิดนึงนะครับระยะตัวนี้แต่ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยท่านผู้ชมหนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนี่หยิบเหล็กเจ็ดมาตีเกือบสองร้อยนี่ก็ว้าวแล้วอะใช่ไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับก้าน เอส อาร์ ก็ทำความพอใจให้ผมได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าก็สองร้อยหกหลานะครับ เหล็กเจ็ดตีสองร้อยหกหลานะแต่เดี๋ยวยังไม่พอครับยังมีก้าน R อีกอันหนึ่งสุดท้ายผมจะได้สรุปให้ท่านผู้ชมฟังว่าจริงๆแล้วมันยังไงกันแน่มันควรจะ เลือกใช้อย่างไรนะครับอ่านี่คือก้าน R นะครับอ่าเพิ่งแกะบอกไปเมื่อกี้เองนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับในเรื่องของแน่นอนตัวนี้ถ้าถ้ารู้สึกเลยก็คือว่า ก้านจะมีความสะบัดเยอะกว่าเดิมนะครับไม่หนืดเท่าตรงก้าน S นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จังหวะเข้าบอลเนี่ยเมื่อกี้ผมตี speed ที่แปดสิบแปดเดี๋ยวดูตรงนี้ว่า speed จะต้องลดลงไหมนะครับเพราะว่าถ้าตีเร็วมากเนี่ยจะคุมทิศทางค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับ อืมการดิ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ลูกนี้โดนไม่ดีนะครับ smash ที่ หนึ่งจุดสอง ท่านเอง แต่ว่าได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าหลาแล้วนะตีโดนไม่ดีเลย ต้องจับโชคนิดนึง อ่าลูกนี้เริ่มใส่โดนนิดนึงละอ่ะ ขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดละท่านผู้ชม smash ขึ้นมานิดนึงนะครับคืออย่างที่บอกนะฮะพอเราเริ่มได้ก้านอ่อนมาผมจะเริ่มคุมจังหวะยากแล้วนะฮะเพราะว่าก้านจะมี flex ที่แตกต่างจากเดิมนะครับ ลูกนี้เต็มครับ อืม โอเคถึงจะขวานะ อ่ะท่านผู้ชมครับ เราได้ข้อสรุปแล้วนะ ลูกนี้ speed ที่ผมตีออกไปนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าเพราะว่า ต้องเรียกเบาลงเยอะค่อนข้างหาจังหวะในการสะบัดไม้ค่อนข้างยากนิดนึง ระยะที่ได้นะครับตรงนี้ smash ลูกนี้โดนค่อนข้างดี หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับก็ถือว่าโอเคเลย ระยะที่ได้ท่านผู้ชม ก็ว้าวอยู่เหมือนกันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับ carry หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า total หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด spin สี่พันหกร้อย นะครับคือต้องบอกว่า ตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าผมตบหน้าไม้ทันเผลอๆอาจจะสองร้อยอีกนะเพราะฉะนั้นจะบอกให้ท่านผู้ชมเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับวันนี้มันมีอยู่สาม flex นะครับซึ่งสาม flex ตรงนี้บอกเลยว่า ผมเชื่อว่าจะเหมาะกับท่านนักกอล์ฟใน speed ที่แตกต่างกันและ character ของการตีของสวิงที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับควรจะต้องมีโอกาสนะครับอยากให้ไปลองจังเลยอ่ะ เพราะระยะมันว้าวจริงๆเอาเป็นว่าของผมแล้วกันใน flex ของ S นะครับที่ผมตีอยู่ผมอยู่ประมาณอย่างเก่งของผมเลยคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับที่เหล็กที่ใช้นะครับตอนนี้ระยะที่เห็นเมื่อกี้นะครับโอเคมัน non-conform แหละแต่มันขึ้นมาสองร้อยสิบสี่ท่านผู้ชม carry เกือบสองร้อยยี่สิบอ่ะ ก็เรียกได้ขึ้นมาประมาณสามสิบหลานะแต่โอเคมันเป็นไม้ที่เอาไว้ตีสนุกสนุกนะฮะเป็นแบบคนไม่ค่อยได้ซ้อมเราตีเอาสังคมเนาะ หยิบตัวนี้ไปคุณตีเหล็กเจ็ด สองร้อยกว่านี่ตายทั้งก๊วนแบบโกงปะเนี่ย <laughs> ทำอะไรมาอะไรเงี้ยหรือว่าไปฟิตอะไรมาหรือเปล่านะฮะระยะเห็นขึ้นชัดๆเลยนะครับซึ่งก็เมื่อกี้นะครับก่อนหน้านี้เรามีตี เอส อาร์ ไปนะครับ speed เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้า ระยะที่ได้ลูกที่โดนค่อนข้างดีเนี่ยก็อยู่ที่สองร้อยสองหลาอยู่ดีนะครับและตอนนี้ เป็น Flex R กันบ้างนะครับ Regular speed ลูกนี้อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดแปด แต่ระยะที่ได้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอยู่ดีนะครับ carry ไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเรียกได้ว่าทั้งสาม flex ของก้านเนี่ยทำให้ผมตีได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นทุกอันเลยอะอันที่มันเขาเรียกว่า optimum ของเราก็คือในจังหวะที่สวิงเราเหมาะกับก้านเนี่ยอยู่ที่ Flex S นะของผมนะสองร้อยสิบสี่หลารวม carry วิ่งไปแล้วเกือบสองร้อยยี่สิบท่านผู้ชม คือต้องบอกว่าว้าวจริงท่านผู้ชมอันนี้คือคือผมผมบอกเลยผมตกใจนะเพราะไม่นึกว่าระยะที่ได้จะเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟหลายๆท่านบางท่านเนี่ยอาจจะมี character ของสวิงเนี่ยที่ไม่เหมือนกันบางคนคิดว่าเราแข็งแรงก็ต้องตี Flex S ไม่แน่นะครับท่านอาจจะตี Flex R ท่านตีได้สองร้อยกว่าแบบผมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ทุกอย่างนะครับอยู่ที่การไปทดสอบไม้ก่อน นะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปติดต่อทดสอบไม้ของ prgr ดู ซึ่งท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับการตีเหล็กเนี่ยเหล็กเจ็ดได้อยู่ที่สองร้อยกว่าหรืออยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ย มันทำให้ผู้ชมเล่นเกมกอล์ฟง่ายขึ้นไหมถูกไหมฮะท่านผู้ชมสมมติท่านผู้ชมขึ้นอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบหลาปกติอาจจะตีเหล็กเจ็ดอยู่ท่านผู้ชมบางคนเหล็กเจ็ดตีหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะถือว่า standard นะไม่ได้สั้นนะครับท่านผู้ชมหยิบ pitching มาอันนี้ฮาเลยนะ เพื่อนๆก็แค่แบบโห pitching เลยเหรอหรือว่าอาจจะแบบเอ้ลูกนี้ต้องใช้ lob หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ผมว่าบีบในก๊วนทั้งก๊วนเลยนะคือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับหาโอกาสไปทดสอบรุ่นนี้กันดูนะครับ บอกเลยว่าไกลจริงนะครับตามเบอร์ด้านล่างนะครับของ Shop prgr นะครับไปทดสอบกันดูและอย่าอย่าทดสอบ flex เดียวนะผมอยากให้ทดสอบทุก flex เลยเพราะว่าซื้อทั้งทีนะครับ มันจะมี flex ที่ทำให้คุณเนี่ยตีได้ไกลขึ้นอย่างแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเลยอย่างผมเนี่ยผมเห็นแล้วมันไกลขึ้นก้าวกระโดดจริงๆนะครับยังไงลองติดต่อและไปทดสอบดูนะครับเชื่อว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ชมนะครับตีได้ระยะมากขึ้นและตีกอล์ฟสนุกขึ้นแน่ๆครับ